อาคาามส,สบ,บายดีเมื่อสุภาพสุขนที่มาฮักสนคลิปนี้ควันนี้น้องผ่อนใสัมพันธ์จะมาบอกให้ทุกทุกท่ททามซับเจนวาคือซ่อนยูทูปเก่าที่มีซอว่าผ่อนใส่สัมพันธ์ซ่องน,นี้ค่อยบอไดใส่เลยเด้อให้พวกเจ้าไปติดตามซ้อนใหม่คอมขาพเจ้านี่เนาะให้พวกเจ้าไปติดตามซ้อนใหม่ที่มีซอว่า อาคาเนาะให้พวกเจ้าพินภาษาอังกฤษมันสิออฟเนะาะภาษาอังกฤษพินว่าอาคาไปค้นหาได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแจร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทคิปเนาะให้พวกเจ้าไปติดตามกัน,กนเดอ้อต้องสวยกันเนาะเพลงก็สวยกันคือคลิปนี้ก็ไม่ได้ล้าไหลเนาะมีแต่ซ้านี่แหละว้าเลือเ่อมซ่องยูทูบใหม่เนาะที่คอยสร้างไว้ซ่องยูทูบ <นา S 2> เก่าซ่อนมนี้ไปบอมกักปันใดก็เลยสร้างซ่องใหม่ที่มีสุวา อาคานี้เนาะให้พวกเจ้าไปติดตามกันเด้อเอ็ซีทุกคนมที่มาฮักทรงทลิปนี้จุเอาก่อนก่อนสิจดก็คอยสิห้องเพลงให้ให้ฟังเพลงหนึ่งกับเข้าใจในวันนี้บ่มีเจ้าแล ดวนแก้วกัองคำาาไกลเจ็บเธอเด้มันเจ็บเธอเด้คือจันทร์สีตายบ่ออาข่ายลอยจกใจได้ตายอายตายเขากา็กินบ่ได้ 然后 ไม่เป็นใบใ่ง้ยอีไลไอที่อเจ้าเอาเอเซียนอะไรจับคอร์ดกันอย่งเป็นจิ๊กนี่ตัวกตุ๊กนี่นะแล้วกอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคการที้